ข่าว
เออ เออ ผมเทศกิจจักรครับ
อ๋อ
ผมเล่ร่อนไป
แล้วตรงนี้เหรอคะพี่
ครับ หนีโดนบ่อยโดนจับบ่อย
อ๋อแล้วพี่จะไปจอดตรงไหนคะวันได้เหรออ๋อ
ก็เล่ร่อนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้เขาสั่งปิดยังไม่เปิดไม่มีกำหนดนะครับเป็นศูนย์อาหารครับ
เพราะมันเป็นห้อง10 บาทนะคะ
ครับผม ครับ
อ๋อ
อ๋อมีราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
25กับ30ครับ
ครับแต่ก่อนนี่ พี่ขายอะไรอยู่ที่ไหนมาครับถึงได้มาเปลี่ยนมาเป็นแบบเนี้ย
เออ ก็ผมขายกาแฟครับอยู่ในมหาลัยราชภัฏทีปังกรที่ สลวงทางไปแม่แตงอะครับแล้วก็ตอนนี้
อืม
เขาปิดแบบว่า ให้ผมอยู่ในศูนย์อาหารนะครับแล้วเขาก็ปิด ก็เลย ไม่รู้จะทำอะไรก็เลย หาอันนี้ผมปกติผมขายกลางคืนไงแล้วก็มัน กลางวันนะผมเป็นอาชีพหลักผมไปขายกาแฟแต่ว่าตอนนี้ผมว่าไม่รู้จะทำอะไรผมก็เลยแบบ
อ๋อมีผลกระทบจากไอ้ที่ปิดแล้วก็จากโควิดนี่
ครับผม
อืมรายได้ดีไหมครับตอนนี้
ก็พอขายได้ครับ <laughs> แต่ว่ามันต้องขายเร่ร่อนไปอะครับนู่นบ้างนี่บ้างอะไรหลายๆที่อะครับ ก็พออยู่ได้นิดๆหน่อยๆแต่ถึงไม่ถึงกับดีมากครับ ถ้ามีผมก็ไปนะ
อะไร
เออ
สาคูอ่ะ
อันนี้มาจากไหน
สองอย่าง แค่สี่อย่างสี่อย่างอะไรเดียวหนึ่งสอง ไอ้กิ๊บอ่ะ
หลายๆอย่างแล้วก็
ก็
มันต้องทำอะครับถ้าไม่ทำมันก็อยู่
ค่ะ
ไม่มีอะไร
ไม่ได้คือที่ไหน
สี่อย่างเนี้ย
ครับผม
เอาสีแดงแล้วก็ครึ่งหนึ่งนมข้นครึ่งหนึ่ง
เอา
เพราะว่า
เดี๋ยวผมทำให้ครับน้อง
ยังไงก็ได้อะค่ะ
ต้องหนีอ่ะ
พี่ขอหน้าวัดไม่ได้เหรอ มันกับนมกึ่งนุ่มแล้วรู้
โอเคอันก็แดงไปเลยแล้วก็นม
แต่นมเท่าไหร่อ่ะคนสั่งไม่มาคนสั่งมันไม่มา ฝากไว้ก่อนได้ไหมคุณค่ะ
ได้ครับผม เฉาก๊วยวุ้นมะพร้าว
แล้วก็อันเนี้ยค่ะ
อันนี้เอาสีอะไรดีครับ
ไม่หวาน เอาสีส้มกับสี เย้ดู เรามีบัวนี่หรอ เบืองดีค่ะ เบืองดี
ได้เดี๋ยวจัดการให้เลย
อืมสวัสดีค่ะ
มาซื้อบ่อยไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ <laughs> สองครั้งแล้วค่ะ บ่อยค่ะบ่อย เย้
ไม่ใช่อยู่เชียงใหม่เหรอครับเนี่ย
ทำไมเนี่ยคะพี่บ้าน
เชียงใหม่